ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมเป็นใครมาจากไหนท่านก็ไปเปิดคลิปเสียงฟัง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนะนำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นนักเกษตรรุ่นเก่าๆ ก็จะรู้จักผมเป็นอย่างดีนะฮะว่าผมได้เคยทำงานด้านการเกษตรมา โดยเฉพาะการ จัดรายการนั้น ก็ตั้งแต่ก่อนจะเป็นอาจารย์ที่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซะอีก นะฮะคือเมื่อตอนเรียนปริญญาโทอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นับถึงถ้าถึงสิ้นปีนี้ก็จะ ห้าสิบ ปีแล้ว ที่จัดรายการมาเริ่มตั้งแต่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็มาโทรทัศน์ จนวันนี้ เอ เอ็ม ก็เหลืออยู่แค่สองสถานีที่จันทบุรีแล้วก็ที่ พิษณุโลก เอฟ เอ็ม ก็จัดทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า และทางทีวี ก็เรียกว่าระหกระเหินมาหลายช่อง เริ่มตั้งแต่ ไอ ที วี ช่อง ห้า นะครับแล้วก็ ขยับไปช่อง สิบเอ็ด นะแล้วมาช่อง สิบสี่ แล้วมาช่อง สามสิบ และรายการก็เพิ่งจะยุติไปเมื่อ สิ้นเดือนธันวาคม เพื่อที่จะมาออกอากาศทางสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งท่านสามารถที่จะรับฟังรับชมรายการทิดบ้วนชวนคุยแบบมีการตัดต่อภาพนะอินเสิร์ตภาพให้ท่านได้ดู นะฮะ ทางสื่อ YouTube หรือจะเป็น Facebook TikTok ก็ติดตาม รับชมกันได้ นะฮะ ก็จะโพสต์คลิปให้ท่าน ในทุกวันเสาร์ แปดนาฬิกา ส่วนวันจันทร์ก็จะมีรายการใหม่ชื่อรายการว่า ข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะมีรายการใหม่อีกรายการชื่อรายการคุยกันหลานปู่นี่ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รายการหน่อยส่วนรายการที่เคยทำอยู่เดิม ตั้งแต่วันจันทร์ กับวันจันทร์กับวันศุกร์ วันจันทร์ก็จะมีรายการคลินิกเกษตร นะฮะสดทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง ทางสื่อโซเชียลมีเดีย วันศุกร์ก็จะเป็นรายการสุขกับสหายเกษตร นะครับและ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีคลิปเสียงให้ท่านได้ฟังจากที่เคยพูดเช้าสิบนาทีเย็นสิบนาทีตอนนี้ก็รวบ นะเป็นตอนเดียวเลยคือยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ก็ขอเชิญแฟนๆรายการนะครับ ช่วยสนับสนุนแล้วก็ติดตามเพราะว่าเนื้อหาสาระที่นำเสนอนั้นก็ เรียกว่าเป็นของที่มีประโยชน์กับแฟนๆรายการ นะฮะ ทีนี้สัปดาห์นี้เนี่ยเนื่องจากว่าวันที่สิบเอ็ด จะเป็นวัน เด็กแห่งชาติ ผมก็คุยกับท่านมาเรื่องเปรียบเทียบเด็กกับต้นกล้าพืช นะแล้วก็พูดถึงการขายต้นอ่อนผัก นะซึ่งเป็นการปลูกพืชผักในวัยเด็กๆก็ ขายได้แล้ว และทีแรกก็ตั้งใจว่าจะคุยเรื่องถั่วงอกแล้วก็ อะไรๆอีกหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเด็กๆแต่ว่าพอดีเลยครับเพื่อนผม ซึ่งจบทางด้าน สัตวบาล แล้วก็ทำงานอยู่สมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย เขาก็ฝากมา ฝากอะไรฮะ ฝากงานวันเนื้อไทย นะงานวันเนื้อไทยเพราะเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องโคเนื้อ เขาก็จะจัดงานกันระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง มกราคม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ จะคุยให้ฟัง ถึงงานวันเนื้อไทยครั้งที่สอง ที่เราเรียกว่า Cowboy Night Free Concert นะครับ โดยสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย ทีนี้ ในงานเนี่ย เขาจัดกันที่ไหน เขาก็จัดกันที่ เขาเรียกว่าลานราชสีมานะลานราชสีมา อยู่ที่กิโลเมตรยี่สิบเอ็ด ถนนธนรัตน์ ตำบลหมูสี ใครจะขึ้นไปเขาใหญ่ โดยขึ้นทางปากช่องนน นะฮะก็ จะผ่านจุดนี้ กิโลเมตรยี่สิบเอ็ด แล้วก็ในงานเนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมหลายอย่าง มีการเลือกชิม เนื้อโคขุน แล้วก็พบบรรยากาศแบบคาวบอยคาวบอย หลากหลายรูปแบบแล้วก็ มีเนื้อโคขุนจากฟาร์มของพี่น้องเกษตรกรหลายฟาร์ม และเขายืนยันว่า เมื่อได้ชิมเนื้อโคขุนฝีมือคนไทยท่านอาจจะลืมเนื้อที่นำเข้าจากต่างประเทศไปเลย ผมเองก็ เป็นบุคคลหนึ่งที่เกี่ยวข้อง อยู่ในแวดวงการโคเนื้อ ตั้งแต่ยุคแรกๆแม้ว่าผมจะเรียนเกี่ยวกับภาควิชาโรคพืช แต่ช่วงหนึ่งนั้น ผมก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อ นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เอาไปรู้รายละเอียดซะก่อนว่า ในงานนี้เขาก็จะมี คอนเสิร์ตด้วยนะ เขาก็จะมีคอนเสิร์ตมีดนตรี แล้วงานก็เริ่มตั้งแต่เช้า นะครับ เก้านาฬิกา แล้วก็ไปสิ้นสุด ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตั้งแต่วันที่เก้าถึง วันที่สิบสอง นะฮะเพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวงาน ถ้าชอบแต่งชุดคาวบอย นะฮะใส่กางเกงยีนเสื้อลายคาวบอยแล้วก็มีหมวกคาวบอยไปแล้วโอ้โหเท่มาก ผมจำได้ว่างานโคเนื้อ ครั้งแรกผมเคยไป แล้วเวลาบรรยากาศเขาจัดงานเนี่ยนะเขาก็จะตกแต่งโดยใช้ฟางเป็นฟ่อนฟ่อน สมัยก่อนเนี่ยไอ้ฟางฟ่อนเนี่ยมาทำเป็นที่นั่งไม่ไม่ไม่ค่อยมี แต่ว่าตั้งแต่เขาจัดงานมาเป็นแบบรูปแบบคาวบอยเนี่ยเขาจะใช้ส่วนตรงนี้ นะครับ ทีนี้พูดถึง โคเนื้อในยุคปัจจุบันซะก่อน ว่า ปัญหาของเราเวลานี้คืออะไร ก็คือว่า สมัยหนึ่งเราเรียกว่าวัวนุ่งสโลง คือวัวที่ข้ามเขตแดนมา โดยที่ ไม่ผ่าน จุดตรวจ นะฮะ จุดตรวจโรคสัตว์ นะเพราะฉะนั้น มันจะข้ามแดนเข้ามานะจะบอกว่าเป็นวัวเถื่อนก็ได้ หรือว่าวัวลักลอบ นำเข้า จาก เมียนมานะครับ ก็ อันนี้มันก็สร้างปัญหาแล้วก็มีผลกระทบเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคสัตว์ที่สู้กันไม่หวั่นไหวก็คือโรคปากและเท้าเปื่อย นะฮะ นี่โรคปากและเท้าเปื่อย ก็เป็นโรคที่ สู้กันมาตั้งแต่ในอดีตมาจนถึง ปัจจุบันนี้เราก็ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะฮะ ทีนี้ ไอ้ ความเป็นมาของ เนื้อ โคขุนหรือว่าจะเป็นเนื้อ โคเนื้อในบ้านเรา คือบ้านเราเนี่ยเวลาเราเลี้ยงโค เราก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม นะครับ ก็คือหนึ่งกลุ่มโคนม สองโคเนื้อ นะในโคเนื้อเนี่ย ก็จะแยกเป็น โคเนื้อที่เลี้ยงเน้นเอาเนื้อ คุณภาพเนื้อ มากผลผลิตสูง กับ โคเนื้อที่มีลักษณะ สวยงาม นะครับ ร่างใหญ่ตาสวย อย่างโคพันธุ์ฮินดูบราซิล นะ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับโคนม นะจากเดนมาร์ก ก็มอบมาให้ประเทศไทย ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ทรง ดำริในเรื่องนี้ ท่านก็ไปเที่ยวที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีก็จะมีฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กมีประวัติยาวนาน นะฮะและ ในช่วงหลังนี้ก็มี ที่เราผลิต จากหนองโพ นะครับทางราชบุรีนี่ก็ในพระบรมราชูปถัมภ์ นะนอกจากโคเนื้อ นอกนอกนอกจากโคนม ก็มีโคเนื้อ โคเนื้อในบ้านเราในอดีตเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวัวพันธุ์ไทย ตัวสีน้ำตาลแดงๆ ตัวเล็ก คือตัวเล็กถ้าเทียบกับ โคเนื้อในยุคปัจจุบัน สมัยก่อนเนี่ยเลี้ยงกันตามทุ่งตามท่า ตัวออกสีน้ำตาล น้ำตาลแดงน้ำตาลข้น ตัวไม่ใหญ่ นะฮะ เลี้ยงแล้วก็ไม่ค่อยได้เนื้อได้หนังสักเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้จะหา โคพันธุ์ไทยแท้ๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าโคเนื้อพันธุ์ไทยสายพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย ผมว่าจะหาดูยากด้วยซ้ำไป นะครับ แต่สมัยก่อนก็เลี้ยงอยู่อย่างนั้น ทีนี้เมื่อตอนผมเริ่ม รับราชการที่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเกษตรเริ่มเปิด วิทยาเขตกำแพงแสน ผมก็ อาสาสมัคร ตัวเนี่ยตำแหน่งอะไรอยู่บางเขน ขอมาอยู่กำแพงแสน เพราะห่วงลูกศิษย์ นะฮะ และเมื่อมาอยู่ กำแพงแสน นะครับ ก็ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องโคเนื้อ เพราะเหตุว่าตอนแรกผมยังเป็นอาจารย์อยู่ส่วนกลางของคณะก็มีเวลาเยอะ อาจารย์ที่ทำงานด้านโคเนื้อนี่ก็คือ ศาสตราจารย์ ปรารถนาพฤกษศรี ซึ่งในยุคนั้นยังเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อยู่ นะครับ เขาทำอะไร เขาทำโครงการปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อ คือหมายความว่า จะปรับปรุงโคเนื้อจากพันธุ์ไทยเนี่ย ให้เป็นโคลูกผสม ลูกผสมบราหมัน นะครับ ที่เกษตรกำแพงแสน ตอนนั้นจัดงานเกษตรกำแพงแสนก็มีการให้ยืม พ่อพันธุ์โค นะฮะโดยที่ให้หมู่บ้านรอบๆเกษตรกำแพงแสนเนี่ย มายืม พ่อพันธุ์ไป นะฮะปีหนึ่งก็เวียนกันไป ปีนี้หมู่บ้านนี้เอา พ่อโคตัวนี้ปีหน้าก็เวียนเอาโคตัวนั้นตัวนี้เพื่อไม่ให้เกิดการผสมซ้ำเป็นการปรับปรุงพันธุ์นะครับ และเราก็เริ่มเห็นโคเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น ที่เราเรียกว่าโคเนื้อลูกผสมบราหมัน นะฮะ ตอนแรกเนี่ย ชาวบ้าน ไม่เอาอะ ไม่ยอมไม่ยอมผสม ก็บอกดีนะผสมแล้วตัวมันใหญ่เนื้อมันเยอะ ชาวบ้านบอกเอ้าแล้วแม่วัวมันจะออกลูกยังไง ไอ้นี่ตัวมันใหญ่แล้วแม่วัวมันตัวเล็กนะแต่ก็บอกโอ๊ยไม่ต้องห่วงรับรองคลอดได้แน่นอน ยกเว้นกรณีคลอดผิดท่าผิดทางเราก็มีทางช่วยได้ นะครับอ่าแล้วก็โคนี่มันวัวเนี่ย พอลูกออกมาปั๊บ มันเซงกแงกงกแงกแล้วมันลุกขึ้นเดินเองได้นะ ผมเคยเห็นกับตาเลยที่ใน บริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละ นะ และที่สุดเราก็เริ่ม มีโคเนื้อลูกผสม บราหมัน นะครับโอ้ชาวบ้านก็ เริ่มมีวัวตัวใหญ่ขึ้น นะฮะผมก็ไปกับอาจารย์ปรารถนาหมู่บ้านรอบๆเกษตรกำแพงแสน นอกจากว่าจะไปปรับปรุงพันธุ์โคแล้ว ก็ยังไปช่วยส่งเสริม ให้เขาปลูกหญ้า สมัยก่อนก็หญ้ากินนีกินนีสีม่วงหญ้าเนเปีย นะอะไรต่างๆ จนกระทั่งยุคหลังหญ้าบ้านเรา ก็มีเนเปียปากช่องหนึ่ง และเดี๋ยวนี้ก็มีเนเปียแคระ นะครับ ทีนี้ จากเรื่อง โคลูกผสมบราหมัน ก็เริ่มมีพ่อเลี้ยงทางเหนือ ก็ไม่ต้องระบุชื่อ ก็สั่งโคพันธุ์ฮินดูบราซิล เข้ามา ตัวใหญ่ โอ้โหแรกๆคนก็ฮือฮา แต่ว่าจริงๆเทียบอัตราเนื้อแล้ว มันไม่มีเนื้อเยอะเหมือนกับลูกผสมบรามัน ต่อมาวงการก็ต่อสู้เรื่องนี้ จนที่สุดก็ยอมรับกันว่าสำหรับโคพันธุ์ฮินดูบราซิลนั้น เป็นพันธุ์ที่เราเลี้ยงเพื่อความสวยงาม หลายคนเรียกว่าวัวนกเขานะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนกเขาอะเหมือนเราเลี้ยงนกเขาดูเล่นนะอะไรแบบนั้น นั่นคือฮินดูบราซิล ทีนี้พัฒนาการตอนนั้นยังไม่เกิดสมาคมโคเนื้อ เริ่มแรกยังไม่เป็นชมรมด้วยซ้ำอาจารย์ปรารถนาท่านก็เลี้ยง แล้วท่านก็มีปัญหา ท่านเป็นอาจารย์ด้วยแล้วก็เลี้ยงโคด้วย บอกว่าเวลาขนส่งโคไปแต่ละที่เนี่ย มักจะถูกรบกวน โดยใครก็ไม่ต้องพูดถึง ผมก็บอกแล้วอย่างหนึ่งเวลามีโคเนี่ยไปส่งไปขาย หรือจะซื้อมาตัวเดียวเปลืองรถบรรทุกคันหนึ่ง ผมบอกเอ้า พี่ พี่ก็เสนอมหาวิทยาลัยสิ ให้มหาวิทยาลัยตั้งชมรมโคเนื้อเกษตรกำแพงแสนนะว่าบุคลากรคนไหนสนใจจะเลี้ยงโคเนื้อ แล้วพี่ก็อบรมให้ เราไปสั่งโคเนื้อมา ขนมามันก็มาทีหนึ่งเนี่ยหนึ่งคันรถ มีตรามหาวิทยาลัย คนก็ไม่กวน แล้วพี่ก็ทำวิจัยไปด้วยนะนั่นจึงเริ่มเกิดการเลี้ยงโคเนื้อกว้างขวางขึ้น มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ปรารถนาท่านก็มาหาผม บอกว่าบ้วนทำไงดี ตอนนี้ลูกโคไม่พอขายนะอ่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วมี แต่ว่ามันไปอยู่ในกลุ่มคนบางกลุ่ม ผมก็บอกไม่เห็นยากเลย พี่ก็ตั้งสิ ตั้งเป็นชมรมโคเนื้อแห่งประเทศไทย เขาบอกว่าแต่คนที่มีส่วนมากจะเป็นคนรวย ตอนนั้นท่านรังเกียจคนคนรวย บอกกลัวอะไร บอกกลัวคนรวยจะมาเบียดบังคนจน ผมบอกเฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น คิดใหม่ ต้องคิดว่าเราดึงคนรวยมาช่วยคนจน จึงเกิดชมรมโคเนื้อ ต่อมาชมรมโคเนื้อก็พัฒนาขึ้น กลายเป็นสมาคมโคเนื้อ เรื่องนี้ผมเคยไปพูดให้กับสมาชิกสมาคมโคเนื้อฟังถึงความเป็นมาในเรื่องนี้นะครับ ที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ทีนี้จากโคเนื้อพันธุ์บรามัน นะ อ่า ก็ ปรากฏว่า พันธุ์บราหมัน ก็คือวัวแขก ผสมกับวัวอาวัวฝรั่ง อเมริกันผสมกับวัวแขก มันก็มีคุณสมบัติที่ ทนร้อน ได้ดีขึ้น นะครับ หลังจากเรามีลูกผสมบราหมันแล้ว เราก็เริ่มเกิด โคเนื้อ พันธุ์ที่ชื่อว่าพันธุ์กำแพงแสน ก็คือเราก็เอาลูกผสมบราหมัน มาผสมกับโคพันธุ์ ชาโลเล่ ชาโลเล่นะฮะ โคพันธุ์ชาโลเล่ชาโลเล่นี่ตัวจะออกสีแดงขนหยิกหยิกหยองหยอง แต่ ไม่ทนร้อนครับ ผมเคยทดลองเลี้ยงลูกผสมบราหมัน แล้วก็ แล้วก็มีชาโลเล่ หลงฝูงไปตัวหนึ่ง โอ้สงสารมันมาก เวลาอากาศมันร้อนเนี่ยทนไม่ไหว นะเขาก็เอามาผสมกันระหว่างลูกผสมบราหมันผสมกับชาโลเล่ ได้เป็นโคเนื้อ กำแพงแสน นะครับร่างใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็เกิดนะสมาคมโคเนื้อกำแพงแสน วันนี้เราก็มีสหสหกรณ์ โคเนื้อที่ กำแพงแสน อยู่หลังมหาวิทยาลัย นะครับ แล้วก็ถ้าอาจารย์ปรารถนา ท่านก็เกษียณอายุท่านก็ไปเปิดร้าน เพื่อนโคบาล อยู่ตรงหน้ามหาวิทยาลัย นะฮะแล้วก็ตอนหลังก็มีโคเนื้อเลี้ยงกันหลายพื้นที่โพนยางคำ วากูวากิวอะไรอะไรต่างๆนี่ก็ก็ว่ากันไปสมัยก่อนเราต้องสั่งเนื้อมาจากต่างประเทศ นำเข้ามาเดี๋ยวนี้เราก็ก้าวหน้าไปเยอะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปพบปะสังสรรค์ผู้คนที่เกี่ยวข้องจะไปดูฟาร์มโคเนื้ออะไรก็ ไปเที่ยวงาน วันเนื้อไทยครั้งที่สอง เก้าถึงสิบสอง มกราคมเขาจัดที่ ถนน กมยี่สิบเอ็ดถนนธนรัตน์ ตำบลหมูสีที่ลาน ราชสีมา นะเขาเขียนว่ารออาชอช้างสีสอสระอีหอหีบกลันแล้วก็มอามา คงจะย่อมาจากราชนครราชสีมานั่นแหละ นะครับอ้าวใครสนใจรายละเอียดนะสอบถามเพิ่มเติมศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สาม เก้า หก เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ งานมีระหว่าง เก้า ถึง สิบสอง มกราคมนะฮะถ้าไปก็ถ้าแต่งชุดคาวบอยอ่ามันก็เรียกว่าเท่ระเบิดเถิดธง ส่วนกิจกรรมรายละเอียดในงานนั้นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็ไปโต้ลมหนาวกันเพราะเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศจะหนาวเย็นจนถึงช่วงวันเด็กนั่นเลยนะครับ และนี่ก็คือ วิวัฒนาการของโคเนื้อ ในประเทศไทยแบบย่อๆนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร